อุ้ย มาแล้วมาแล้ว
กินกันเองเลย
กินกันเองเลย แกะกินข้างในเองเลยนั่น
เร็ว
อุ้ย
ชำนาญมาก
ไหน
ม้าลาย จริงๆแล้วสีอะไรแล้วลาย
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะจะมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ มาเที่ยวสิงห์ปาร์คค่ะไร่สิงห์ปาร์ค
ใช่ค่ะทริปนี้
มาเที่ยวตามรอยเอลินนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะโอเคนะคะใช่ค่ะทริปนี้นะคะเราเช่ารถกอล์ฟนะคะแล้วก็ขับกันเองนะคะชั่วโมงสี่ที่นั่งอย่างนี้ชั่วโมงละ
ตามรอยเอลิน
หนึ่งพัน บาทนะคะก็มีค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะคะตอนนี้พ่อบอมกำลังขับค่ะ
ไม่ใช่ชั่วโมงนะ
ใช่ชั่วโมง
อ่า สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
ก็คืนคืนบ่ายสองอ่ะ
แย้มมาที่นี่เหมือนจะเป็นครั้งที่สองเองนะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองยิ้มแย้มเคยมาที่จำไม่ได้แล้วตอนเด็กๆ
ค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ
ไอ้ห้างสัตว์
นี่นะคะแผนที่นะคะ
เนี่ยนี่ตอนแรกเราอยู่
ตอนนี้เรา
นี่ไงที่เอลิน
นี่
เรากำลังจะไปจุด
มาเด็ก
เราขับไปทางนี้มาไปทาง
ไหนก่อน อุ้ยมีสวนดอกไม้ด้วยนะ
อ่าเราจะไปทางไหน
มีสวนผลไม้ด้วยป่ะ
Let's go
นี่ไงยิ้มแย้มตรงนี้เป็นสวนผลไม้นะคะ
โอ้หัว
ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรอะค่ะอุ้ยอุ้ยมะเฟืองไม่ปุ๋ยเห็นมะเฟืองยิ้มแย้มนี่คือต้นกล้วยนะคะทุกคน กระต่ายกระต่ายแบบเป็นหุ่นฟางอะปอหงนี่ไง จอดเฮ้ยเป็นยังไงนะเหมือนมีป้อนอาหารด้วยหรือเปล่า มีผลไม้ให้ชิมด้วยนี่ไงอันนี้แบบกินสดค่ะ
หืม
เฮ้ยข้าวโพดนมสดอันนี้เขากินสดเลยนะคะทุกคน ข้าวโพดนมสดฮอกไกโด
หืม
อร่อยไหม
หวาน
หวาน
Yummy.
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
ดูได้ไหมอ่ะ Yum.
เฮ้ยอร่อยไหมขอชิมหน่อย
ดูได้ไหมอ่ะอร่อยมากหวานมาก
ได้ ค่ะทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะ มันไม่ดิบคือมันมันดิบนั่นแหละแต่เรากินดิบได้นะคะ อืม
เหมือนข้าวโพดลูกผสมข้าวเหนียวของแย้มที่แย้มกินอ่ะ
อร่อยมากทุกคน มันหวานมากเลย
Yummy.
เป็นไงบ้างเมลอน
ชอบเมลอน ไม่ค่อยชอบเมลอนอันนี้อร่อยอร่อยมาก ถังละยี่สิบห้าบาทนะคะ
เรามาซื้ออาหารนะคะไปป้อนหงกันค่ะถังละยี่สิบห้าบาทนะคะ
แต่เราจ่ายไปพันหนึ่ง
<laughs> เราได้เงินทอนนู่นโอ้นี่ไงอาหารเป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยเต็มเลยโอ้ยหนูยิ้มใส่ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวให้หนูยิ้มใส่บ้างเดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงนี้มันเปียกนะ
ไม่เป็นไรค่ะให้ปุ๋ยเขาลองใส่เลยนะ เดี๋ยวใส่ไปแล้วนะ
เมื่อกี้มันลงไป
ใส่แล้วก็ใส่ลงไปแล้ว โอ้ย แย่งกันใหญ่เลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ หนูยังกำลังใส่อาหารลงไปเนี่ยมัน ลงเต็มเลย โอ้ยมีสีนี้ด้วย ปลาอะไรอะปลาคาร์ฟเหรอ
ใช่
เฮ้ยหนูยิ้มใส่ลงไปเลยยิ้มใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จนะคะอาหารมันก็จะไหลตามท่อไปออกตรงข้างหน้านู่นเลยค่ะ เนอะหล่นเต็มเลยให้ปุ๋ยจะซูมให้ดูนะคะทุกคน โอ้พ่อบอมมาโยนอย่างนั้นเลยอ๋อแท้จริงก็คือมาให้อาหารปลาตรงนี้ไม่ใช่ให้อาหารหงส์อ๋อนั่นไง นั่นคืออาหารหงส์ค่ะเป็นผักตรงนั้นน่ะ มีสีดำด้วยนะตรงนู้นนะแม่ปุ๋ยจะซูมให้ดูนะคะทุกคนโอ้เห็นหงส์สีดำเลย หงส์ขาวค่ะ นู่ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มอยากกินข้าวโพด
เอาให้ป๊าด้วยอันหนึ่ง
นั่นแบบนี้ไปเลยเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาสวยๆเอาสวย
ไม้ละเท่าไหร่คะ
ๆไม้ละสี่สิบครับ
ไม้ละสิบสิบไม้ละสี่สิบบาทนะคะ เขาซีดอย่างนี้เลยนะคะซีดอย่างนี้เลยแล้วก็แกะแล้วก็กัดกินได้เลยนะคะ อืมเป็นอย่างนี้นะคะจะเป็นแบบ กระต่ายหุ่นฟางค่ะตรงนี้น่าจะเป็นทุ่งดอกไม้ค่ะอุ้ย มีกระต่ายตัวเล็กอย่างนี้ด้วย
มีขายที่เชียงใหม่อร่อยอร่อย
อ่าที่เชียงใหม่ก็มีขายนะเป็นโครงของโครงการหลวงอะค่ะ
ถ้ากินเคยซื้อนะคะ
อืม
ใช่เหรอวงวันหลวง
ใช่ค่ะโครงการหลวงโครงการหลวงมีขายค่ะแล้วก็มีคนแบบเขาปลูกขายที่เชียงใหม่ก็มีค่ะ
เจอซื้อเลยนะคะซื้อเลยนะคะซื้อเลยนะ
ซื้อเลยเหรอคะ
อร่อยดีมากดีมากดีมากแบบ
อร่อยจริง แล้วกินสดเลยนะคะ อืม
กรอบหวานนมแบบดีมาก
<laughs> เด็กๆชอบมากกินแล้วมีประโยชน์ด้วยนะคะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อค่ะ
คนที่อยากชอบกินไอติมชอบกินไม่ชอบกินผักนี่เหมาะมาก
อืม
มันหวานเหมือนไอติมเลย
อ๋อ ป่ะ กินต่อค่ะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ
ถ่ายด้วยสิพ่อบอมกินเพลินเหลือให้แม่ปุ๋ยนิด
ไม่ต้องถ่าย
ดู หนูแย้มบอกว่าอยากให้ถ่าย <laughs> พ่อบอมกินเพลินเหลือไปให้แม่ปุ๋ยนิดเดียวเองตรงนี้ค่ะ
อร่อยมาก
โอ้มีรถแบบรถใหญ่นี้ด้วยเป็นตรงนี้เป็นทุ่งทุ่งดอกไม้นะคะ ถ่ายรูปได้ค่ะน่ารักมากสีม่วง
แวะแค่จุดที่อยากแวะ
อืม ยิ้มแย้มกินเพลินเลยนะ ยิ้มแย้มกินเพลินเลยนะ
เราอยู่ตรงนั้นไง
บันไดเดียว
โอ้ บันไดเดียวๆไว้ถ่ายรูปนะคะแบบไม่มีใครอย่างนี้เลยคนเดียวเลย เจ๊ โอ้ตรงนี้
อยากไปดูในโดม
ป่ะไปดูกัน มือพี่มีอะไรให้ดูด้วยอ่ะข้างในดูสิไปเร็ว โอ้เป็นชาค่ะทุกคน เป็นชาต่างๆนะคะชาอูหลงผสมดอกมะลิอันนี้เป็นชาอูหลงต้มตำรับค่ะอันนี้ชาอูหลงผสมดอกกุหลาบเลยนะ ตรงนี้นะคะเราได้ชิมคนละหนึ่งถุงนะคะของแม่ปุ๋ยนะคะจะเป็นชานี้ของพ่อบอมจะเป็นชาอูหลงผสมดอกมะลินะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ป่ะเราไปนั่งชิมข้างนอกกัน ไปชิมชาของแม่ปุ๋ยกันเถอะ นี่นี่คือชาของแม่ปุ๋ยค่ะใครอยากชิมก่อนให้หนูยามชิมก่อนไหม
อ่า
โอเคค่ะ ระวังร้อนนะคะจิบนิดหน่อย เด็กๆกินชาเยอะไม่ได้นะคะ
อยู่มันก็จืดๆเหมือนน้ำเปล่า
หนูเยหนูยิ้มชิมไหม
อ่าฮะ
สีเข้มมากของแม่ปุ๋ย เป็นยังไง เป็นยังไงอะคะ
ชามะลิอร่อยกว่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นโขดหินกันนะคะ อุ้ยวิ่งได้ตามสบายเลยนะคะอุ้ยพาวิ่งเลยค่ะทุกคน เนี่ยดูสิยิ้มแย้มก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มทั้งนั้นเลยดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ตรงนี้ก็สวยนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ ป้าเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะคะ ขับกันต่อยาวๆเลยค่ะพ่อบอม อืมต้นยางพารา โอ้สวยนะเนี่ยหนูยิ้มหนูแย้มโอ้เห็นม้าลายแล้วข้างบน นี่ไงม้าลายเต็มไปหมดเลย โอ้ยมียีราฟด้วย
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวเราจอดตรงจุดนี้กันก่อนนะคะ มินิซู นี่ไงป้อนอาหารสัตว์อ๋อไม่เป็นตะกร้าหนึ่งตะกร้าก็จะมีอาหารนะอุ้ยมีอันนี้ป้อนสัตว์อะไรคะ
อาหารจะมีรูปติดแก้วค่ะ ดูตามรูปที่แก้วได้เลย
โอ้ยนี่ไง
ว้าว
ป้อนนกแก้ว
อ่ะ
ตอนนี้ป้อนกระต่าย
เซตละห้าสิบใช่ไหมฮะสองเซตครับ
อุ้ยมีนมอ๋อนมก็ป้อนแบบ
หยิบเลยค่ะ
อ่าเลือกเลย
หมูค่ะ แกะค่ะ
เลือกเลยค่ะ
แล้วอันนี้ป้อนอะไรย่าได้ทุกตัวค่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะคะ อ๋อย่าได้ทุกตัว
ป้าหนูแย้มเลือกหนึ่งเซตค่ะ
อุ้ยดีนะเนี่ยเรามาซื้อแบบเราได้เป็นเซตเลยเซตนั่นคือจบเลยสัตว์ทุกตัวเลย
เลือกหนึ่งเซตค่ะ
ย้ำหยิบเซตนี้ไปแล้วก็เอาเซตนี้นี่เลยค่ะ
ไป ได้ค่ะไปเลยป้อนอะไรก่อนคะ เฮ้ยมันรอหนูแย้ม
อันนี้คือกระต่าย
อันไหนป้อนกระต่ายอันไหนป้อนกระต่าย
อันนี้กับ
แครอทเหรอคะ
เอาอันนี้ด้วยละกัน
อ่ะ
โอ้ยืน
อุ้ย
แม่ปุ๋ยดูตัวมัน
ใหญ่เลยงำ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  อุ้ย มาแล้วมาแล้ว
กินกันเองเลย
กินกันเองเลย
ไหนอันไหนกระต่ายนี่ไงแครอท
หนูยิ้มป้อนแครอทเลยแครอทก็ป้อนได้นะคะ
แย้มป้อนแครอทให้น้องสิ
เมื่อกี้ให้ไปทางก้าน
อ่า
แครอทน้องน่าจะชอบแครอทมากกว่า
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม อ่าอุ้ย ดึงอย่างนี้เลยเหรอ
เหลือ
ดึงอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยแม่ปุ๋ยดูนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ ไหนไหน โอ้ยแบบดึงไปเลยอะโอ้ยหนูแกสบี้งดให้เมล็ดทานตะวันหนูยิ้ม
โอเค
ฮะแครอทได้เหรอ
ใช่เนี่ย หนูให้แครอทเท่านั้น
อ่าหนูให้แครอทเท่านั้นอ่ะแครอท อุ้ยกินใหญ่เลยงำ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 เอ้ยน่ารักเลย
มาจากกรงเลย
โอ้ผักกินได้ไหม
อ่า
ไม่ชอบชอบกินแครอทแน่เลย
Yes.
โหนั่งป้อนกันอย่างนี้เลยนะคะใกล้ชิดสุดๆเลย อุ้ยลงมาเลยยิ้มมาทางนี้ยิ้มมาทางนี้ เร็ว โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นกินเก่งมากเลย ใจเย็นค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
สองใบยิ้มให้หนูกินนิดนึงแล้วก็เก็บมาโอเคไม่ไม่
ต้องให้ตัวเล็ก ค่ะ ต้องให้ตัวเล็ก โหโอ้โห
หนูเล็กมา
ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วตัวเล็ก
เก็บไว้ให้เต่าด้วยนะ
ตัวเล็กมีเต่าด้วยเหรอโอ้ยเป็นไง ดึงเหรอ
มือกันเลยเหรอ
โอ้ โหอุดอุด
ป้อนไหนจ๊ะ
ป้อนน่าจะต้องป้อนตรงนี้แล้วแหละดูแบบจุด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 อย่างนี้เลยอ่ะ ดูกันแบบรุนแรงมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้
โหหนูยิ้ม สุดยอดเลย
แกะคงไม่มาหรอกนะ
โอ้โหดูของหนูแย้ม
โอ้โหของหนูแย้มดูแบบรุนแรงมาก
อร่อย
อืมอร่อย หมด หมดตอนนี้เหลืออะไรคะ โอ้ อุ้ย อะไรอ่ะ นกยูงอินเดีย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวเมียค่ะ
อ๋อตัวเมียจะหางสั้นเหรอคะ
ตัวผู้อยู่บนนู้นสีสวยๆนั่นน่ะ ตัวผู้ค่ะถึงจะ ตัวผู้หัวสีฟ้าค่ะ
อืมยิ้มให้อะไรเหรอ
ระวังนะให้แบบระวัง
เมล็ดทานตะวัน
เฮ้ย โอ้นี่ไง
มันแกะ
เมล็ดทานตะวันนะ
มันแกะเองเลย
แกะเองเลยอ่ะอันเดี๋ยวแม่ปุ๋ยโชว์นะ
เอโอ
นี่ทุกคนดูนะดูนะดูนะแกะกินข้างในเองเลยนั่น
เร็ว
โอ้ย ฉลาดมากอุ้ยน้องเก่งมากแม่ปุ๋ยอยากให้บ้างอ่ะได้ไหม
ชำนาญมาก
ได้
ใครอยากกิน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 
โชว์สักเท่เลย
ใครอยากกินโอ้ยตัวข้างบนตัวอ้วนตัวอ้วนตัวอ้วนกินไหม
อ่าฮะ
นี่แกะโชว์นะอย่าหนีนะ แกะโชว์หน่อยแกะโชว์หน่อย
เอาไหม
น่ารักมาก โอ้ยเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
วู้ฮู้
เอ้ยสนุกอ่ะป้อนแบบน้องใกล้ชิดเลยอะค่ะทุกคน
ว้า
เฮ้ย
ว
ลูกพ่อบอมหนูแย้มเอาเมล็ดทานตะวันล่อแล้วแต่ละตัวก็ตามไปนะเกาะตามไปเลยอ่ะ โอ้ยหนูแย้มมาอีกตัวแล้วมาสมทบอีกหนึ่งตัว
เอโอ
หนูแย้มตัวนี้มาสมทบอีกหนึ่งตัว ใช่
เก่งมาก
น่ารักมากเอาไปเอาไปเอาไป
มาเร็ว
อื
มาเร็ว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 ว้าว
ม จุดนี้สนุกค่ะทุกคนจุดนี้สนุก อ๋อให้รางวัลใหญ่เลยตัวนี้เก่ง เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูม้าลายยีราฟข้างบนกันนะคะไป นี่ไม่ใช่แต่ยีราฟกับม้าลายนะมีอะไรยิ้ม
กระทิงไม่ใช่กระทิงค่ะ
โอ้ วาวาตูเซ่ โอ้มันคือหญ้าหวาน
ให้วัวก็ได้
หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ
ให้ ให้วัวกับม้าลายใช่ไหม
อ๋อวัวมาลายยีราฟกินได้ไหมคะอ๋อยีราฟเขาจะไม่กิน ปะ สวัสดี โอ้ยตรงนู้นมีเยอะมากเลย
มันเบื่อแล้วมั้งดูดิ
มาเร็วพี่ใหญ่พี่ใหญ่มาเร็ว
นี่
พี่ใหญ่
แล้วก็ดูนี่ทุกคน
ทีละอันนะคะ
นี
มามามา
่ ตัวสูงมาก มาแล้ว มาเลย เดี๋ยวญาติอุ้ย โอ้โหโอ้ม้าลายนี่นะคะเขามีฟันที่คมมากเพราะฉะนั้นหนูยิ้มหนูแย้มจะจับ ตรงพ่อโคนเท่านั้นนะคะแล้วก็ยื่นออกไปแล้วก็ม้าลายก็จะงับตรงที่ปลายเองนะคะ
พี่ใหญ่อยู่ไหน
ม้าลาย จริงๆแล้วสีอะไรแล้วลายสีอะไร
โอ้ย
ตัวสีขาวลายสีดำไม่
โอ้ อร่อยไหม
ตัวสีดำลายสีขาว
อร่อยไหม โอ้โห ดึงแรงมาก
ไปรีเสิร์ชข้อมูลมาละม้าลายจริงๆคือมีสีดำแต่เป็นลายสีขาว
โอ
แต่สีขาวทั่ว้ตัว
ม้าลายคือ
ป้าเคยบอก
ตัวเป็นสีดำแต่เขามีลายสีขาวเฉยๆนะตอนแรกคิดว่าตัวสีขาวแล้วมีลายสีดำ
ป้าเคยบอกป้าเคยบอก
แรกเริ่มเดิมทีม้าลายอ่ะจะเป็นตัวสีดำแล้วก็มีลายขาวนิดหน่อย
อ๋อ
แล้วมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเป็นเออเ
กลายพันธุ์
ว้
ป็น
กลายเป็น
าว
ขาวลายขาวเยอะเลย
เป็นลายสีขาวเยอะเลย
เก็บไปให้วัวด้วยดิ เออไป
เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าหวานนะคะไปให้ วัววาตูซี่กันว่าคุณลุงกำลังจะให้โอ้ยกินใหญ่เลยยิ้มแย้มคุณลุงเอาเอาหญ้าแห้งให้ ระวังรถระวังรถค่ะโอ้โหดึงใหญ่เลย โอ้โห
มีลูกด้วย
โอ้มีลูกด้วยเหรอ มา
ไปพี่ใหญ่
อือหือ
อืม
เดี๋ยวระวังค่ะลูก
เกงเปื้อนแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรโอ้โหโอ้โหกระชากอย่างแรงเลยมาแม่ปุ๋ยจับให้มา
บอกแล้วไง
มา เอา โอ้โห
พี่ใหญ่
โอ้โห
ขยโยกชัดๆโยนไปที่กอหญ้าสิ
โอ้โหใช่เล่นชักเขยอชัดๆเลย โอ้
โยนไปที่กอหญ้าถ้าไม่ไหว
อ่ะแม่ปุ๋ยโยนไปนะ อ่ะไปมัมมัมเลย
มันชอบกินหญ้าหวานมากกว่า
โอ้โหมีหลายตัวเลยอือหือดูสิ ยิ้มแย้ม แต่ละคนค่ะเปื้อนกันมากเลยนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะคะเดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันต่อค่ะป่ะ โอ้สวยมากเลย โอ้ สวยมากเลยค่ะ โอ้ตรงนี้นะคะมีรถแทรกเตอร์ด้วยนะคะตรงนี้มีอุ้ย เอ ที วี ด้วยนะทุกคนขี่ เอ ที วี ปั่นจักรยานด้วยนะ
เออใหญ่มาก
แทรกเตอร์ใหญ่มาก มีกิจกรรมเยอะนะคะตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้มีคาเฟ่ด้วย ได้อะไรมาบ้างคะ ได้ไอศครีมใครเป็นรสอะไรบ้างเอ่ย
ลิ้นจี่
ของหนูแย้มนะคะเป็นลิ้นจี่ค่ะ
สีชมพูอย่างกับสตรอเบอรี่เลย
เนาะ อร่อยไหม อร่อย ของหนูยิ้มนะคะ
เมลอนค่ะ
ของหนูยิ้มเป็นเลมอนนะคะ ขอดูหน่อยนี้ แม่ปุ๋ยขอดูแค่ฝาเฉยๆนะ นี่ แม่ปุ๋ยขอชิมคนละหนึ่งช้อน ใครจะให้แม่ปุ๋ยชิมก่อน ของหนูยิ้มนะคะ
มันตักได้นิดเดียวมันแข็ง
อืม หอมสดชื่นค่ะ
เมื่อกี้หล่นนะ
อันนี้เป็นลิ้นจี่นะคะ อืม ลิ้นจี่ของหนูแย้มอร่อย ไปต่อ ขับรถกอล์ฟก็สะดวกสบายนะคะ อยากจอดไหนก็จอดได้นะคะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ ก็นั่งรถบัสก็ได้นะคะ
แย้มขอชิมหน่อยสิ
ขับไปต่อ โอ้ยิ้มแย้มดูสิ ตรงนี้เป็นไร่ชานะคะทุกคน โอ้โหมีจุดมาตรงนั้นยื่นออกไปหนูยิ้มหนูแย้ม สามารถแบบถ่ายรูปได้นะตรงนี้ลอยอย่างนี้เลย เราเดินมาก็ได้ค่ะ
วิว
ยิ้มแย้มอยากดูวิวเหรอคะพ่อบอมจอด มีที่จอดรถตรงเนี้ย เราสามารถขับรถส่วนตัวมาจอดตรงนี้ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ขึ้นไปทานอาหารถ่ายรูปไร่ชาตรงนี้แบบนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อจำได้แล้ว
ใช่ค่ะ
จำได้แม่นมากที่นี่
หนูยิ้มหนูแย้มอยากเดินตรงไหนคะ ตรงนี้ยื่นออกไปตรงนี้ หรือว่ายื่นออกไปตรงนู้น
ตรงนี้ดีกว่าเพราะกว่าจะเดินไปถึง
โอ้ สุดลูกหูลูกตา
อันนี้เขาใส่เปลือกเมลอน เปลือกอะไรนะ
สวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะทานข้าว กันที่ร้านอาหารนี้ ก็เลยให้พ่อบอมนะคะ ขับรถกอล์ฟไปคืน เพราะว่าเราเที่ยวจนถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพ่อบอมจะขับรถของเรานะคะ มารับกับแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มที่นี่นะคะ เราทานข้าวกันที่นี่นะคะ โอเคปะยิ้มแย้มเดี๋ยวเราขึ้นไปสั่งอาหารข้างบนสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยว มาทำกิจกรรมเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็สามารถมาได้ที่สิงห์ปาร์คตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบาย